Just to be with you.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel ThoMOneNight นะครับ เรามาอยู่กับอัปเดต ยี่สิบหก นะครับผม อัปเดตใหม่นะครับ จากการ์ตูนเรื่องโจโจ้นะครับผม อัปเดตนี้อ่ะไล่ทีละบรรทัดเลยครับ หลักๆนะครับ ก็ด่านใหม่นะครับ อยู่แล้วนะครับ fighter สิบสอง ตัวแถมตัว ดี ไว้ใหม่ หนึ่ง ตัวนะครับ อัปเดตนี้มี ดี ไว้ใหม่นะครับ ตัวละครจะเป็นไคโดนะครับ เทพของอ่าจากการ์ตูนเรื่อง One Piece นะ แล้วก็ห้องกาลเวลานะครับ มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ไม่ให้แสบตาอ่ะไปดูนะครับ มันเป็นยังไง ห้องกาลเวลา ก่อนหน้านี้มันมีมันจะเป็นห้องสีขาวนะครับ แสบตามาก ตอนนี้มันปรับเปลี่ยนแล้วนะ ปรับเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วนะครับ โอเค เห็นผลได้ง่ายนะครับ เห็นผลได้ง่าย มองได้ไกล อันนี้ไกลเลย ไกลสุดหูลูกตา ครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็ Time God นะครับ Time God มันก็คือจะเป็นบรรทัดไหนวะ นะอ่า มันจะมีตัว new เอ๊ะ เนี่ยครับ ตัว new time lord เนี่ยนะครับ มันก็คือ time lord เนี่ย มันเอาไว้ test ดี พี เอส นะครับ เอาไว้ test ดี พี เอส กับเวลาเราตีนะครับ มันจะ drop อ่า ไอ้นี่ให้ อี เอ็กซ์ พี อ่า พี เอ็กซ์ พี ให้นะครับ แต่พี่ตันแล้วนะครับ พี่ตันแล้ว มันก็เลย เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวจะได้ยินเสียง เดี๋ยวเราก่อน ตีไปเรื่อยๆ อ่ะ ไหนๆก็ตีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ดี พี เอส นะครับ สาม สอง หนึ่ง test ดี พี เอส มันก็จะขึ้น เนี่ย ได้ยินเสียงปะ ได้ยินเสียงปะ แต่ต้องรอออกไกลๆไหม ออกไกลๆเดี๋ยวฮีโร่มันจะเดินตาม เนี่ย ได้ยินเสียงไหมครับ อี เอ็กซ์ พี มันเข้าตัวนะครับ อันนี้เนี่ยมันเข้าตัวแต่ของพี่มันตันแล้วนะ ถ้าใครยังไม่ตันมันก็จะขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่เข้าเรื่อยๆ ฟินไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า พี่อธิบายอะไรต่อดี ก็ อ่ะ ทีละบรรทัดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่า มีการปรับเปลี่ยนในห้อง Time Trial นะครับ ยัง drop ผลตามปกตินะครับ มีตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นตัวนี้ให้เรามา test damage นะครับ ดี พี เอส นะครับ เพื่อให้มันโผล่ช่องนี้ นะครับ ของคนจะขึ้นสู่นะให้มา test นะครับ แล้วก็ อ่า มี passive ใหม่นะครับ เป็น passive drop นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ เวลาซื้อปุ๊บ drop จะคูณสองเนี่ย drop ที่ สองจุดแปดสี่ นะ drop คูณสอง แล้วก็ อ่าต่อมาก็คือมีอ่าต้นไม้ใหม่นะครับด่านต้นไม้ใหม่นี่ครับด่านต้นไม้ใหม่ ด่านสุดท้ายนะครับ อ่าเราก็จะไปดูนะครับด่านต้นไม้ใหม่ด่านสุดท้ายนะครับอ่าพี่ให้น้องๆลองไปลงดูนะครับประมาณสามร้อย สามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยผ่านนะสามร้อยห้าสิบน่าจะชิวๆนะครับประมาณสามร้อยห้าสิบคิวนะน่าจะผ่านนะครับสามร้อยห้าสิบคิวน่าจะผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าส่วนคนที่มี ดี พี ซี สักประมาณพี่ผมมีสิบคิวยี่สิบคิวฟาร์มได้ไหมฟาร์มได้ฟาร์มสักประมาณ wave ห้า wave หกน้องก็ได้หินดาวมาสักประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย ทีเนี่ยน้องก็พอเปิดไข่นะครับด่านนี้นะครับด่านล่าสุดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะไหนๆก็พูดแล้วนะครับนี่คำนวณแล้วนะครับเปิด max นะครับ เปิด max สิบสองชั่วโมงด่านล่าสุดใช้หินดาวสองร้อยสิบสอง ที ใช้เงินยี่สิบเก้า แซด นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงใช้หินดาวสี่ร้อยยี่สิบห้า ทีและเงินห้าสิบแปด แซด นะครับด่านนี้ นะครับซึ่งถ้าน้องลงดันนี้นะครับแค่ wave ห้า wave อ่า wave สี่แค่ wave สี่น้องก็จะได้หินดาวนะครับประมาณสักสามร้อย สี่ร้อย ทีพอเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงด่านนี้แล้วนะครับพอเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว นะครับแล้วก็มี passive ใหม่เป็น Time Lord นะครับแต่ก็รู้จักช่อง ThoMOneNight ดีนะครับว่าช่องนี้นะครับขึ้นชื่อเรื่องความเค็ม เค็มให้สุดและหยุดที่ channel พี่ มาดูกันนะครับ นี่ สีดำ กดไม่ได้สักอันนะครับไม่รู้ว่ามันมันเอามันเอา passive ออกจาก channel อ่ะออกจาก ไอ ดี พี่ป่ะนะ เนี่ย ห้าพันชั่วโมงกูไม่เคยได้ buff สีดำเลยนะครับผม ไม่เคยได้ buff สีดำตีแม่งเลยได้หินด้วย อ่าได้ buff สีดำด้วยนะครับ buff Time Lord ทำอะไรได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่มีข้อมูลนะครับไม่มีข้อมูล นะส่วน test damage อ่านี่นี่เรื่อง test damage นะครับก็คือไป test damage ที่ตัวหลอดนะครับส่วนบอร์ดตอนนี้มันกลายเป็นบอร์ด ดี พี เอส แต่ไม่รู้อ่ะพี่ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันคำนวณยังไงนะ เนี่ยมันคำนวณยังไงมันเอาบรรทัดไหนมาคำนวณก็ไม่รู้ นะครับเนี่ยเอาคำไหนมาคำนวณก็ไม่รู้นะครับ อืมไม่รู้อะ max เหรอ perk ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาบรรทัดไหนมานะบรรทัดมันเปลี่ยนเป็น ดี พี เอส แล้ว นะส่วนเปิดไข่โอ้โหสองร้อยล้าน ยังสองร้อยล้านอยู่เลยพี่อยู่ไหนเนี่ย พี่ร้อยเก้าสิบ นี่ผมอยู่นี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดอยู่ที่เดิมโอ้อยู่ใกล้ trade เลยอยู่ใกล้ trade mark เลย ห่างกับ trade mark อีกนิดนึงเดี๋ยวเขาจะตามมาแล้ว นะโอเคมีอะไรต่อ อ่า ไหนต่ออ่ะ อ่า ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ ราวๆแค่นี้นะครับ ราวๆข้อมูลอัปเดตก็แค่นี้นะ ส่วนมาดูอ่ะต่อมาด้วยตัวรับพี่สุ่มตัวรับได้แล้ว เดี๋ยวไปดูที่ด่านสุดท้ายกันนะครับ ตัวรับด่านสุดท้าย เรื่องสัตว์ขี่ยังตีไม่ได้นะครับ พี่ตีไม่ไหวนะครับ พี่ตีไม่ไหว อ่า ตัวนี้คือตัวธรรมดา และอันนี้คือตัว shiny นะครับ ข้อแตกต่างกันนะครับ กางแขนไม่กางแขนมัน bug นะครับ ตัว shiny มัน bug อยู่นะครับ แต่มันมีลูกตาเห็นไหมครับ มีลูกตานะครับ ส่วนแสงสีขาวเป็นตัว shiny สีทองเป็นธรรมดานะครับ นี่มัน bug อยู่นะ แต่การตีมันไม่ bug นะครับ โอเค เรามาดูแอนิเมชันกันนะครับ สองตัวนี้ ตี เติบโจมตีสี่ครั้ง skill ตัวนี้ถือว่าสวยเรื่องโจมตีใช้ skill นะครับ และ skill เนี่ยไวมากตีต่อแล้ว เห็นไหมครับ ไวมากเลย ชาร์จต่อย ต่อย เห็นไหมเท่เหมือนกันเลยนะครับ เท่เหมือนกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องดูร่าง Stand ก่อนว่าเหมือนกันเปล่า ร่าง Stand ตัวนี้หัวขาด ตัวนี้ก็หัวขาดเหมือนกัน มันก็เหมือนกันน่ะ ไอตัวนี้ร่างชมพู ตัวนี้ร่างขาว นี่ตัวนี้ร่างร่างร่างสีฟ้า ส่วนตัวนี้ร่างชมพูนะครับ มันเอาหัวออก ไม่รู้ถ้าเอาหัวออกทำไมอ่ะ อ๋อหัวไม่ได้ออก หัวมันตก หัวมันอยู่ที่หน้าอกดูดี หัวอยู่หน้าอกเห็นไหมหัวมันหัวมันแอนิเมชันมันมันอ่าหัวมันตกนะครับ ใช้ได้นะ สวยดีแล้วก็อ่า skill เป็นแบบ burst นะครับ skill แบบ burst ก็คือมันจะมันจะรัวเห็นไหมตึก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 ข้อดีของ skill แบบ burst ก็คือถ้ามันคีอ่ะนะครับมันถ้ามันพลาดคีมันก็ damage ดอกอื่นก็มีโอกาสติดคีได้นะแต่ถ้าถ้าเป็น damage แบบซิงเกิลอ่ะโจมตีปั้งเดียวหนึ่งอ่ะแล้วถ้ามันไม่คีคือไม่คีเลยนะ แต่นี่มันคือถ้ามันยังถ้ามันไม่คีมีบางดอกคีไหนปะก็สลับกันคีคีคีติ๊ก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 นะโอเคใช้ได้อยู่ตัวละครส่วนเรื่อง damage นะครับ damage เริ่มต้นอ่า damage เริ่มต้นนะครับสี่ร้อยหกสิบนะครับสี่ร้อยหกสิบส่วน shiny แปดร้อยสิบนะครับแปดร้อยสิบนี่ยังห่างกับไอ้นี่เยอะมากเลยนะ ห่างเยอะมากก็คือถ้าเราอัพตันนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบตัวนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบต่างกันสิบคิวก็เยอะนะครับสิบคิวพี่ว่าเยอะนะครับตัวนี้เป็นตัวที่น่าเล่นมากเพราะว่าตีสี่ครั้ง skill นะครับโอเคเลยนะถ้ามันแก้เรื่องแอนิเมชัน bug ก็โอเคเลยนะตัวนี้น่าใช้น่าใช้งานมากนะครับสรุปอัปเดตสั้นๆนะครับผมส่วนตัว device ใหม่พี่ยังไม่ได้นะครับอ่าไคโดนะครับเป็นตัวใหม่เนี่ยร่างเป็นไคโดเลยนะครับนะก็ยังไงถ้าพี่ได้แล้วพี่จะรีบมารีวิวนะครับถ้าใครดูแล้วนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทูตสวรรค์จะมาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรไม่สู้สวร จะลืม แต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตาย ฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ข้างใน คนร่วม